รู้หรือเปล่าครับว่าการจับหมึกนั้นมันมีหลายวิธีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการตก การวางลอบหรือว่าวางอวน หรือแม้กระทั่งการดำน้ำลงไปยิงมันนะ ซึ่งวิธีการที่กล่าวมาทั้งหมดนี่ก็ไม่มีวิธีการไหนเลยที่มันเท่ไปกว่าการลงไปจับด้วยมือเปล่าอะนะ และในวันนี้เลยครับผมก็จะพาทุกคนมาดำน้ำจับหมึกกระดองโดยการใช้ถุงมือนะครับ จะบอกว่าใช้มือเปล่าก็ไม่ได้นะครับว่าผมใส่ถุงมือในการจับอะนะ เหตุการณ์ในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนั้น พวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังกันไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและก็พ่อของผมเองนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านถ้ำธงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ ถ้าถามว่าเรามาทำอะไรกันนั้น ก็อย่างที่ต้นคลิปที่ผมได้กล่าวมาเลยนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมก็พร้อมที่จะลงน้ำไปละโอ้ลงมาถึงผมก็ได้เจอกับปลาลิ้นหมานะครับ ผมก็จะจับเล่น แล้วผมก็ได้มาเจอกับปูม้านะครับ ผมก็ได้หยิบมันขึ้นมา ผมก็ว่ายต่อมาอีกนิดนึงผมก็ได้มาเจอกับปลาเก๋าดอกแดงนะครับ แต่ว่าไซส์นี่มันทำใจที่ยิงไม่ได้จริงๆนะครับ มันตัวเล็กเกินไปนะ แล้วก็ได้มาเจอกับหมึกกระดองนะครับ นี่คือหมึกกระดองตัวแรกของค่ำคืนนี้เลยนะ แล้วก็ จับไปเบาๆ แล้วก็ตามไปจับอีกที โอ้โห มันจับช่างง่ายดายซะจริงเลยนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ แล้วผมก็ได้เจอหมึกกระดองอีกตัวนึงมันลอยอยู่นะครับ ผมก็หยิบมัน หยิบอีกทีนึงไม่โดนไม่โดนหยิบ ได้แล้วนะครับ หยิบอีกทีนึง และนี่ก็จะเป็นหมึกกระดองตัวที่2ที่แท้จริงนะครับพ่อผมได้เจอแล้วพ่อผมก็ได้เรียกผมให้มาจับนะครับ ก็หมับก็ให้ไม่โดนจับอีกทีนึงหมับนี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นหมึกกระดองตัวที่2ของผมใน ค่ำคืนนี้นะครับผมผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มาเจอกับ ติดอยู่ริมปากนี่ปลาดุกทะเลมันคือปลาดุกทะเลนะครับโจ๊ะเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาเจอกับปลาเก๋าดอกแดงตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการย่ำกระหม่อมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมได้มาเจอกับปลาสร้อยนกเขาที่มีแผลฉกรรจ์อยู่กลางกระหม่อมนะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะช่วยมันให้ไปสบายนะ อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ปลาลิ้นหมาตัวใหญ่นะครับ ผมก็หยิบมันเพื่อที่จะไปทอดนะ ผมก็ได้มาเจอกับปลาข้างปลาเจ้าประจำนะครับ ผมก็ไม่ลืมที่จะพามันไปอยู่ในกระทะกับปลาลิ้นหมานะ และในที่สุดผมก็ได้มาเจอกับหมึกกระดองอีกสักทีนะครับ หลังจากที่ผมดำมาโคตรนานแล้วก็ได้มาเจอมันละ แล้วก็หยิบเข้าให้ มันง่ายซะจริงเลย แล้วก็ไปใส่ถุงชวบ แล้วก็ได้มาเจอกับหมึกกระดองอีกแล้วนะครับ ผมนี่ มันหมั่นมือจริงๆเลย ผมก็ไม่รอช้าที่จะดำลงไป แล้วค่อยๆตะล่อมตะล่อมแล้วก็หยิบเบาๆโอ้ยง่ายง่ายมาก ได้ขึ้นมาละโอ้โหโคตรง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับน้ำก็ตื้นมากนะน้ำแค่เอวเองนะครับ ผมก็ได้หยิบมันหยิบลื่นๆนะครับ หยิบผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ มันว่ายหนีไปผมก็ตามไปหยิบอีกที